ครับพบกับผมช่องซีเนบอยนะ วันนี้นะเราจะมาอยู่กับช่องมายากลนะ เป็นไอเทมมายากลครับ อันนี้นะผมจะให้สำรวจกันเลยนะครับกล่องดินสอนะครับ ธรรมดานะ เปิดได้นะมีดินสอธรรมดา อันนี้เลยธรรมดา นี่ครับธรรมดานะกล่องดินสอธรรมดา ส่วนผ้านี่ก็ธรรมดาไปอีกแบบโต๊ะก็โต๊ะอ่านหนังสือนะ
เอ้ยระวังหนังสือร่วง
ปึ๊บลืมมีหนังสือ ปึ๊บอย่า ก็ขออนุญาต เก็บ นะ ขออนุญาตนะแป๊บเดียว โอเคนะ จะบอกอย่างนี้ ครู่นะสักครู่ นะแล้วเดี๋ยว อันนี้อันนี้ ชิป นะใต้โต๊ะนะครับก็แสงเสือปกตินะครับนะใต้โต๊ะก็ ธรรมดาธรรมดาใต้โต๊ะโอเค เดี๋ยวผมจะนะครับทุกอย่างธรรมดาหมดนะครับอย่าจับผิดผมนะครับมือผมก็ธรรมดานะมือไม่ได้ใส่มือปลอม ครับนะ ครับ เดี๋ยวผมบอกทริคด้วยนะครับ ดูนะครับผมจะดึงนะครับโดยที่อันนี้จะไม่ออกนะแต่ผ้าจะออกมาไม่เมดเน็ตถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะครับผมขอบอกคุณมันมีทริคอยู่ รู้ผมไม่รู้ เห็นผมไหมเนี่ยเดี๋ยวตากล้องพูดหนึ่งสองสาม
One
เขาเขาคุณพังแล้วกัน
ไม่บัง one two three yes
นะครับเดี๋ยวผมจะบอกทริคนะครับ คือ ทริคนี้มันง่ายมากครับนี้พอดีกิจโรงเรียนจัดกิจกรรมในนี้เขาสอนนะ
วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่กิจกรรมวิทยาศาสตร์รวมผสมกับมายากล นะครับ อย่างแรก ผ้าทุกอย่างธรรมดาหมดนะครับธรรมดานะไม่มีการเจาะรู โต๊ะก็ธรรมดาอันนี้อ่ะ คุณแค่ ใช้มือคุณเท่านั้นแหละ มือคุณก็ธรรมดาทุกอย่างครับหาบ้านกันเองได้อันนี้สิ่งของนะครับ ไม่ว่าจะเอาอะไรนะแต่ผมว่าเอาอะไรที่มันถูกๆด้วยนะสมมุติเราฝึกอ่ะ อันนี้เรานี่เราจะลองขวดน้ำ ขวดน้ำทิพย์นะครับ เขาไม่ได้จ่ายแล้วนะแต่ผม นี่มันอาจจะหล่นอะไรนิดนึงนะเพราะมันไม่ได้เกรดอะไรขนาดนั้นเพราะผมแนะนำสิ่งที่เป็นแนวนอนและไม่ไหลนะถ้าเกิดผมเอาแนวนอน มันต้องไหลมั้งแล้ว โอเคผมจะบอกทริคเลยนะครับ อันดับแรกนะ ผมย้ำนะทุกอย่างธรรมดา สิ่งของธรรมดาหมด โต๊ะคุณก็ธรรมดา กล่องคุณก็ธรรมดา คุณใช้อะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องเป็นกล่องดินสอ ผ้าคุณก็ธรรมดาไปอีก มือคุณก็ธรรมดาครับ ทุกอย่างธรรมดาไม่มีการแต่งไม่มีการเอฟเฟกต์ สู้ๆนะเพียงแค่คุณ ถ้าคุณรู้แล้วคุณจะตะลึงนะ เพียงแค่คุณ
One two
ดึงมันลงเท่านั้นไม่ต้องครับ เดี๋ยว
one two
ไม่ต้องครับอันนี้
<laughs>
เราจะดึงลงเท่านั้นแต่ถ้าคุณดึงขึ้นเมื่อไหร่ มันจะไม่ใช่นะ มันก็จะเหมือนแบบธรรมดาก็ผมดึงขึ้นมันก็จะไหลนะ เดี๋ยวลองดูถ้าผมดึงลง เห็นไหม แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละครับ คือมันจะเป็นการที่แบบว่าผมจะอธิบายไงดี
พอแล้วพอแล้วเหนื่อย
ยังยังยัง เดี๋ยววันนี้ดึกนะ โอเค พอที่แบบเวลาดึงอ่ะใช่ปะ ทีนี้มันเกิดด้วยความเร็วสูงใช่ไหมครับ มันจะฟืบไปเลยแล้วความที่มันเป็นข้างล่าง มันจะขยับนิดๆครับเนี่ยครับ ความที่มันเป็นข้างล่าง เอาให้ดูคนสิ
ก็ดูคนนั่นแหละ ก็เห็นคนนั่นไง เห็นหมาด้วยนิดนึง ก็หมาอยาก
เฮ้ยออกไป นับ นี่นะมันเกิดจากการแรงกระทบชิ้นใหญ่นะครับ เพียงแค่คุณดึงลงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองดึงขึ้น มันก็ธรรมดาไหมครับ ก็เหมือนเราโรยอะไรสมมติผมมีขี้ยางลบ
มันไม่หนาว
เอาเอาผ้าห่มเพิ่งเปิดแอร์ไม่ถึงยี่สิบนาทีบ่น นี่นะ พอผมดึงลงปุ๊บ มา ถ้าใครชอบนะคลิปนี้ แต่คลิปนี้มีสาระแน่นอน แชร์เพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่
ครับ
ด้วยนะครับ
ครับ